อ่ะนอกจากนั้นมีเรื่องราวพูดถึงฟุตบอลช่วงนี้นอกจากเรื่องลิขสิทธิ์แล้วในเรื่องของการยกเลิกสัญญานักเตะนะครับ
มากันแบบทุกสัปดาห์ใช่พี่
ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเพราะว่าหลายๆทีมเนี่ยโดยเฉพาะทีมที่เซ็นสัญญานักเตะแบบ ขอดูเลขแรกก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวเลขสองค่อยว่ากันใหม่
อืมอืม
ไม่รอดสักรายเลย
อืมอืมอืม
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทีมที่ยกเลิกสัญญานักเตะต่างชาติไปสองรายใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเดซูเนสก็ไปนักเตะเกาหลีเขาก็ไปบุรีรัมย์
อืมฮึ
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าสื่อที่โครเอเชียบอกว่าและมีข่าวมาตลอดก็คือเรนาโตเคลิช
อืม เคลิช
เซนเตอร์ฮาฟ
ใช่
เพราะว่าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเลยเหรอ
คือก่อนนั้นใช่สูงมากแล้วก็ที่ที่สำคัญเอง
อืม
เห็นมีคนไปหาไอจีเขาแล้วก็ไปเจอเขา เขาเรียกว่าโพสต์ภาพกับทุ่งนาอะไรสักอย่าง
ล่ะ
<laughs> เขาก็เลย
อ่า
เดาไม่ยากเลยว่า
ครับ
รอรอแถลงเขาเรียกว่าอะไรนะรอเปิดตัวเร็วๆนี้แหละซึ่งก็
อืม
สื่อบ้านเราเองก็ประโคมข่าวไปเรียบร้อยแล้วว่าเรนาโตเคลิชน่าจะเป็นสมาชิกใหม่แล้วก็น่าจะมาแทนที่อันเดสตุนเดียสนะที่เจ้าตัว
ครับ
หมดสัญญาแล้วก็แยกทางกันไปตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่แล้วนะครับ ก็ปีเตอร์โทมิชเนี่ยกุนซือซิเบเรียเนี่ยยืนยันว่าเรนาโตกิลิช
อืม
กองหลังคนสำคัญเนี่ยเตรียมย้ายไปค้าแข่งกับบุรีรัมย์โดยบรรลุดีลกันเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะคนนี้นะอืม
ก็อายุยี่สิบเก้านะ
ใช่ เขาเคยผ่านประสบการณ์กับโครเอเชียชุด
อืม
ยู ยี่สิบเอ็ด มาด้วยแล้วก็ค้าแข่งกับ หลายสโมสรในยุโรปมาแล้วนะก็น่าจะมาเปิดตัวคาดกันว่านะครับเดือนมิถุนายนนะครับก็เดือนหน้านี้เอง
ครับ
ก็รอดู
ถ้าหากว่ามาเปิดตัวในช่วงเดือนหน้าก็เท่ากับว่า บุรีรัมย์เนี่ยจะเตรียม
อืม
ในเกมที่ห้าประมาณสามเดือน
กับ
นะครับเพราะจากนี้เดือนนี้เนี่ยสี่เดือน
อืม อืมอืมอืม
ปกตินี่หลายๆทีมเนี่ยเซตกันไว้ประมาณสองเดือนก็คือกร
อืม
กรกฎาสิงหากันยา
ใช่
นะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าสามเดือนต่อจากนี้เนี่ยมันจะโอเคไหม
อืมอืมอืมก็ก็ต้อง
อืมนะครับ
ก็ต้องรอดูฟอร์มแล้วก็รอให้เปิดตัวก่อนอย่างแรกนะแต่ว่ายืนยันกันมาแล้วว่าเอ่อดีลนี้มันเรียบร้อยไปแล้วนะฮะสำหรับเอ่อเรนาโตเคลิชนะครับ
อืม ครับ ใช่ครับอ่ะเซนเตอร์ฮาล์ฟหายห่วงต้องรอดูนะครับว่าการเติมตรงกลาง
อันนี้สำคัญพี่
ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนไปเนี่ยจะเป็นใคร
อืม
นะครับแล้วแนวรุกที่มีข่าวว่าจะยกเลิกสัญญาเนี่ยสรุปแล้วสองคนที่เขามีอยู่เนี่ยที่เล่นสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
จะยังอยู่ไหม
อืม
ขณะที่เซนเตอร์ฮาล์ฟได้มาละ
อ่า
เหลือกองกลาง
อืม
แน่นอนว่าโควต้าเอเชีย
อืม
จะเกาหลีหรือญี่ปุ่นแต่ปกติเขาชื่นชอบเกาหลีนะ
อืม ใช่เกาหลี
อืม
เพราะว่าลองกับโฮโซไกแล้วก็ล่าสุดจองแจยองอะไรปะ
ใช่ก็
ก็ก็ไม่ work อ่ะแล้วก็มาเออมุสจอห์นยอนสันอะไรอ่ะ
ไม่เข้าตา ไปหมดแล้ว
<laughs> ปีที่แล้วอะนะคือสุดท้ายแล้วก็ต้องมาใช้รัตนากรใช้สุภโชคอะไรพวกนี้สุภชัยใจเด็ดที่ต้องเป็นตัวขับเคลื่อนรวมถึงจักรพันธ์
อืม ครับ
แก้วผมที่หลังๆก็
แต่ว่า เขาไม่สมบูรณ์
เจ็บบ่อยมากนะฮะแล้วก็หลุด
ใช่ใช่
โดนรุ่นน้องเบียดแย่งตัวจริงไปซะอีกทำให้ ระบบที่ บุรีรัมย์ปรับไปเล่นสี่สี่สองสามหนึ่งประมาณเนี้ย ก็ต้องหาจุดลงตัวให้ได้แต่ทีเพราะว่า เอ่อหลังจากก่อนหน้านี้ที่เขาประสบความสำเร็จมาหลายๆฤดูกาลใช้ระบบสามห้าสองอยู่ตลอดเลย
ใช่ ปกติสามห้าสองเนี่ย
อืม
อันเดรส ซูเนสจะยืนสบาย
อืม
แล้วก็มีพันษา มีชิติพัฒน์หรือมีใครที่คอยชนให้
ใช่พี่คอยชนให้ก่อนอืม
มันค่อนข้างจะสบายแต่ว่าพอปรับมาเล่นหลังสี่เนี่ย
อืม อืม
หลังสี่ศศลักษณ์เล่นซ้ายอานฤบดินทร์เล่นขวาคู่เซนเตอร์พันษากับซูเนสเนี่ย
อืมอืม ใช่
ซูเนสอายุก็เพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรเจ็ดปีกับบุรีรัมย์
อืม
ผมว่าบางทีการเสียประตูง่ายๆเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนระบบเอยหรือว่านักเตะที่อายุมากขึ้น
ใช่
ซึ่งหรือแม้กระทั่งการจบสกอร์ที่
อืม
พอมันยากขึ้นเนี่ย
ใช่
ปกติบุรีรัมย์อาจจะยิงประตูเสียประตูได้ประมาณนี้แหละ
ครับ
แต่ว่ายิงประตูได้ง่าย
อืม
แต่ช่วงหลังก็อย่างที่บอกหลายคนบอกโอ้ไม่ต้องไปพูดถึงเดียโก้หลุยส์ซานโตแต่ ผมไปย้อนดูสถิติที่เดียโก้อยู่กับบุรีรัมย์สี่ปีเนี่ย
ครับพี่ อ่าอ่า
ผมไม่สงสัยเลยว่าทำไมค่าเหนื่อยเขาสี่ล้าน เดียโก้หลุยส์ซานโตเนี่ย
อืมฮึ
ผมไปดูสถิติมาผมทึ่งเขามาก
<laughs>
สถิติสี่ปีของเดียโก้หลุยส์ซานโตนะ
อ่าอ่า
ปีแรกสองพันสิบห้าเนี่ย ในไทยลีกอย่างเดียวเนี่ยลงสามสิบสองเกม
อืม
ตอนนั้นมีสิบหกทีมแล้วใช่ไหมยิงสามสิบสองเกมนี่ยิงสามสิบสามประตู
อืมโอ้ <laughs> โอ้ค่าเฉลี่ยนี่มีอย่างน้อยหนึ่ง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 ต่อหนึ่งอะไรหนึ่งลูกต่อนัด
หนึ่งจุดนะหนึ่งจุดนะ หนึ่งหนึ่งลูกต่อหนึ่งเกม ปีสองพันสิบหกเนี่ยเป็นปีที่บุรีรัมย์ไม่ได้แชมป์เมืองทองได้แชมป์ตอนนั้นเมืองทองโหมีครบสูตรเลย
อืมอืม ใช่
มีใครมีชนาทิพย์มีคริสตันซินวามีธนบูรณ์อ่า
ดีมทีมเลยนะ
ปีนั้นเนี่ยเดียโก้ไหล่มั้ง
<laughs> ไหลไหลไหลหลุด
มีปัญหาไหล่
อืมพักหลายเดือนเลยอืม
ลงสิบเอ็ดเกม ยิงได้แปดประตู
อ่า
อันนี้ก็เยอะนะ
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ
โอ้โหนี่ก็เยอะ
กับกับเกมที่ลงเล่นอ่ะ
ใช่ปีสองพันสิบเจ็ด ยี่สิบเก้าเกมยี่สิบหกประตู
โอ้โห สุดมาก
ล่าสุดมาปีสองพันสิบแปดสามสิบสามเกม
ปีสุดท้าย อืม
สามสิบสี่ประตู
โอ้โห คือโอ้โหสถิติคือเรื่อง stat พวกเนี้ยพวกฝรั่งหรือว่าต่างประเทศค่อนข้างจะค่อนข้างจะชอบมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่โกหกไม่ได้ว่าว่าเขาคือแบบเก่งจริงๆอ่ะ
ครับ ถูกถูก
เออ
พอมาช่วงหลังอย่างปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าเอาเปโดจูเนียมาหรือใครมาเนี่ย
อืม อืม
มันตอบโจทย์ไม่ได้พอมันตอบโจทย์ไม่ได้ก็พยายามสับสลับสับเปลี่ยนไปแต่ว่า
อืม อืม
มันก็ยังไม่ลงตัว
อืม
ลองมาดูปีนี้เหมือนจะดีแต่ว่าพอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์จริงเนี่ย มันก็ยังไม่ลงตัวอีก
อย่างเกมที่เห็นได้ชัดอย่างที่เจอราชบุรีอะพี่
ใช่
ที่นำแล้วก็นำเขาใช่ปะ
ครับ
แล้วก็โดนก็พลิกกลับมาตีเสมอแล้วนำเขาอีกรอบซึ่งน่าจะปิดเกมได้หลายรอบแล้ว
โดนคราวนี้โดนแซงโป้งเลย
แต่แต่ก็สุดท้ายแพ้พลิกโดนพลิกแซงไปแพ้เลย อันนี้แล้วก็เห็นได้ชัดว่าเรื่องระบบการเล่นหรือว่าตัวผู้เล่นที่อาจจะประสบการณ์แล้วก็ความกดดันความเครียดที่มันมีตกค้างมาฤดูกาลที่แล้วเนาะ
ใช่ ผม
หลายๆเรื่องหลายๆราว
ผมว่ามันมีหลายเรื่องราวที่
อืม เพราะว่าเพราะว่าแต่ละเกมพี่โยตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาถึงฤดูกาลเนี้ย นัดหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเหมือนกับว่า เป็นสิ่งที่ต้องเคี่ยวอยู่ทุกเกมเพราะว่ามันสามคะแนนสำคัญแล้วก็ทีมมันน้อยอ่ะ
แล้ว
ใช่ไหม
ผมว่าตัวจริงกับตัวจริงของบุรีรัมย์เนี่ยเล่นได้แต่พอสลับมาเป็นตัวสำรองเนี่ย
ใช่ เออมัน drop ลง
พวกเขาเขา drop ลง
อืม
ขณะที่หลายๆทีมอย่างราชบุรีถามว่าราชบุรีปีนี้ตอบโจทย์กับนักเตะต่างชาติไหม
อืม ใช่
ผมว่าตอบโจทย์นะ
อืม
ราชบุรีสมชายไม้วิไลเซเป็นรองจิ้ว
อืม
อาสมชายไม้วิไลจัดให้ลงตัวแล้วมันมันค่อนข้างจะลงตัวนักเตะที่ใช้ความเร็วในไทยลีกเนี่ย
อืมอืม ครับ อืม
ผมมองว่านักเตะตัวใหญ่ยืนบังบอลเนี่ย
อืม อืม
ผมว่าไม่อาจจะตอบโจทย์กับฟุตบอลไทยลีกแต่นักเตะที่มี
อืม
speed โดยเฉพาะนักเตะต่างชาตินะ
อืม
มาเมื่อไหร่เนี่ยตอบโจทย์ในไทยลีกเยอะพอสมควร
ใช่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 
อาจจะยี่ยิงไม่คมเลยนะใครจำได้สมัยมาอยู่ บีจี
<laughs> ใจยี่ซามูเอล ใช่ <laughs> ใช่ใช่
นะทางไทยแต่ว่าพอความเร็วแล้วเนี่ยมันหวือหวา
ใช่
ยิงพลาดไปสิบยี่สิบครั้งแต่ว่าพอไปจ่ายยิงเข้าครั้งเดียวเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
อาจจะยี่ถึงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะทำไมซัมฮโรยอย่า
<laughs> อ่าฮะ
แฟรงค์โอฮันซ่าแฟรงค์อาเชมปงเนี่ย
อ่าครับอืม
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมีความเร็วหมด
อืม ไปกับบอลได้ดีอ่ะ
ใช
วิลเลี่ยนลิเก้อย่างเงี้ยใช่ไหมเออโอ้โหลากเลื้อยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่บุรีรัมย์ต้องหาเออนักเตะ
ใช่ เรียกอเมริเก้ใช่ใช่ใช่
เข้ามาเสริมทัพเป็นการด่วนก่อนที่จะกลับมาในเกมที่ห้าที่บอกว่านะเวลานี้ถ้าว่ากันสี่เกมที่ผ่านมาบุรีรัมย์สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็
ครับ อืม
ถ้าปล่อยให้คะแนนมันยิ่งห่างไปเรื่อยๆถึงขั้นไปถึงเลขหลักสิบอ่ะ โอ้โหคราวนี้เราตามยากนะครับผมบอกได้เลย
ถูกถูกแล้วอย่างที่บอกว่าโอ้คะแนนของบุรีรัมย์ปีนี้น่าตกใจมาก
อืม อืม
สี่คะแนนใช่ไหมของพวกเขาเนี่ย
ใช่ครับ
ผมว่ามันมันน้อยไปนิดนึง
อืม
เหนื่อยนะอ่ะอย่างเมืองทองนี่มีหกนะ
อืม
สองเกมสองเกมหลังเนี่ยพวกเขาเก็บหกคะแนนได้แล้วเป็นหกคะแนนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วทีมเริ่มเซตลงตัวขึ้น
อืม อืม อืม
แม้ว่าจะมีนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาเดือนกันยายนเนี่ยนักเตะเขาพร้อมนะ
อืม อืม
ผมว่าพร้อมพอสมควรแล้วข่าว ในการยกเลิกสัญญาหรือว่าการเปลี่ยนแปลงนักเตะเนี่ยไม่มี
อืม
คือน่าจะใช้ชุดเดิมแต่จะเสริมใครเข้ามาหรือเปล่า
อืม ครับ
อันนี้น่าสนใจ
อืมอืมอืม
ขณะที่แบงคอกยูไนเต็ดของมาโน่โพกิ้งมาโน่โพกิ้งผมว่าเขาปิดปัญหาใหญ่ก็คือแนวรับเขาได้ดีพอสมควร
คือก่อนหน้านี้มาโน่เนี่ยเป็นสไตล์ที่เชื่อใน way ของตัวเองมากก็คือ แลกหมัดเลย ต่อยิ่งเล่นในบ้านนี่บอกได้เลยว่ามันมากดูแบงคอกเล่นนะต้องมีแบบสกอร์สูงตลอดอะ
คือแฟนบอลแฟนบอลที่ชอบฟุตบอล entertain
ครับพี่
คุณจำนงสงเกื้อในชอบบอลโอเวอร์เนี่ย
โอ้โห เออโอเวอร์ใช่
ไปติดตามได้เพราะว่ามันยิงแน่นอน
<laughs> อ่าฮะ
แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยฟุตบอลของมาโน่โพกิ้งเนี่ยเป็นฟุตบอลที่เน้นคะแนน
อืม อืม
พอเน้นคะแนนแล้วเนี่ยฟุตบอลเขาค่อนข้างจะเฉื่อยไปพอสมควร
อืม
ปีสองปีที่ผ่านมาแต่ว่า
ใช่
พอมาปีนี้เนี่ย ใครเห็นได้ชัดเลยว่าฟาวเคสการ์ดเล่นดีมานูเอลทอมเบียลงตัวเอเวอร์ตันโอเค
อืม อืม
ทำให้จำนวนเสียประตูเขาน้อยมาก
อืม
พอน้อยมากแล้วยิงได้เหมือนเดิม
อืม
วันเดอร์หลุยก็ยังเป็นนักเตะที่พึ่งพาได้
ใช่
เลี้ยงได้หนึ่งเลี้ยงได้สองแล้วมันไปได้
อืม อืม
ทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าปีนี้เนี่ย คุณขจรเนี่ยต้องมีถ้วยติดมือสักถ้วยละ
ถึงเวลาแล้วเหรอ
ผมว่ามันต้องถึงเวลาแล้วลงทุนขนาดนี้
<laughs> คือ แล้วสองทีมหัวตารางเนี่ยไม่ค่อยมีไม่มี trophy มานานกับเขามากก็คือแบงคอกกับราชบุรี ใช่ <laughs> ไหมเฉียดไปเฉียดมากันอยู่สองทีมเนี่ย
คือราชบุรีเนี่ย ใช่ถามว่าราชบุรีได้ถ้วยครั้งสุดท้ายก็คือได้ร่วมสี่ทีม
<laughs> นับด้วยเหรอ
อยากจะไปแชมป์อยากจะไปแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าจับฉลากสุโขทัยได้ไปอ่า
จะมันไม่ได้สุโขทัยได้เออ
ถามว่าแบงคอกแบงคอกปีที่แล้วก็ไปลุยน้ำสุดท้ายไปแพ้จุดโทษใช่ไหม
ดวงไม่ดีขนาดนั้นเลย เออ น่าดิ
มาหลายๆปีแบงคอกเกือบจะได้ปีก่อนก็แพ้เชียงราย
อืมอืม
คือเกือบจะได้เกือบจะได้แต่ว่า
อืม
มันจบไม่ได้แล้วเหมือนกับทีมของแบงคอกเนี่ยมันมีอะไรที่ติดติดขัดขัดอยู่
อืม
ฟุตบอลลีกทำมาดีๆบางที สามารถโดนแบนแปดเกมเงี้ย
เนาะ
วันเดอร์หลุยเจ็บยาวอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
โรสันโมนิยามีปัญหาอาการบาดเจ็บแบบนี้
อืม
คือ มันมีอะไรที่ไม่ลงตัวมาตลอด
อืมอืมอืม
ปีนี้เนี่ย ผมก็ยังมองว่า แบงคอกมีโอกาสสูงในการจะกลับมา
ครับ
เพราะว่ากลับมาสู่จุดสูงสุดอย่างที่เขาหวังไว้
อืม
จะฟุตบอลลีกฟุตบอลถ้วยหรืออะไรก็ตามทีเนี่ยแต่อย่างหนึ่งคือเขาต้องรักษาปรัชญาในการเล่นให้ได้
อืมอืมอืม ใช่พี่
ก็คือหลังเขาต้องเหนียวก่อนอย่างแรก
<laughs>
ซึ่งถามว่าทำดีไหมสี่เกมที่ผ่านมาก็ทำดีแต่ว่าอีกห้าเดือนต่อมาเนี่ย
อืมอืม ดี อืม
มันจะดีเหมือนเดิมไหมหรือจะถ้าหากว่ากลับมาแข่งเร็วนะ
เนี่ย ที่เบรกไปเนี่ยอืมอืมอืม
มันจะดีไหม
อืมอืม
วันนี้ไม่มีใครตอบได้
ครับ
ถามว่าราชบุรีอยากให้หยุดไหม
อืม
ก็ไม่อยากให้หยุดเหมือนกันแต่ว่าเกมที่ห้าเนี่ยราชบุรีจะเล่นในบ้านเจอแบงคอกนะ
<laughs> เออใช่วัดกันเลยอะคู่นี้วัดกันเลยใช่
อ่า คือตรงนี้มันน่าสนใจ
อืม
ผมไปเปิดดูเกม เกมที่ห้าถึงเกมที่สิบห้า
อ่าฮะ
คุณรู้ไหมน่าสนใจอีกอย่าง เชียงรายยูไนเต็ดที่มีอยู่ห้า
ครับพี่
อ่าเขาแพ้ไปหนึ่งเสมอสองชนะหนึ่ง
อืม อืมอืม
เชียงรายยูไนเต็ดน่าสนใจตรงนี้เชียงรายได้รับบุรีรัมย์ เชียงรายได้เล่นในบ้านรับบีจีเชียงรายได้เล่นในบ้านรับเมืองทอง
อืม
เชียงรายได้เล่น เหมือนรับราช เหมือนรับราชบุรีด้วย
นี่ล่อมาเชื่อเลยเนี่ยโปรแกรมเนี่ย
อ่า
โปรแกรมนี่เข้าทางเข้าแก๊ปหมดเลยเนี่ย
จริงๆเชียงรายได้เล่นในบ้านเจอทีมใหญ่เพียบเลย
ครับ
อันนี้น่าสนใจ
อืม
แต่น่าสนใจแบบนั้นเชียงรายจะเก็บได้ไหมปีที่แล้วเชียงรายเป็นทีมที่เล่นในบ้านแล้วต้องลุ้นเยอะ
ผมว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เชียงรายที่เหมือนกับว่า สถานการณ์เขาน่าจะคุมคุมได้อยู่
ใช่
ตอนที่ชนะบุรีรัมย์ไปใช่ไหมแล้วก็แล้วก็พลิกกลับไปเป็นบุรีรัมย์ได้เปรียบอะไรก็ไม่รู้อ่ะสุดท้ายก็ต้องมาลุ้นกันแบบถึงขั้นให้ไปช่วยให้เชียงใหม่ตีเสมอให้หน่อยนั่นแหละซึ่งจริงๆเขาน่าจะได้แชมป์ตั้งแต่ก่อนอันนั้นอะไรพลิกไปพลิกมาอยู่ตลอด
ใช่
ความไม่แน่นอนของเขาอะนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถามว่าสิบ
อืม
สิบเอ็ด เกมต่อจากนี้เนี่ย
อืมอืม
เชียงรายหวังอะไรได้บ้าง
ครับ
ผมมองว่าเชียงรายก็หวัง ในการไปแชมเปี้ยนลีกกลับไปแชมเปี้ยนลีกได้เหมือนกัน
อ่าอ่า ครับ
แต่ว่าจะได้ไม่ได้ในอีกเรื่องหนึ่งขณะที่การยกเลิกสัญญาของบุรีรัมย์
อืม อืม
การเปลี่ยนแปลงนักเตะต่างชาติ
อืม
บุรีรัมย์หวังอะไรบ้าง
อืม
ผมก็บอกว่าก็หวังสิบเอ็ดเกมต่ออย่างนี้แหละ
ใช่
ว่าจะไปแชมเปี้ยนลีก
ใช่
อืมเพราะเขาเห็นว่าสี่เกมนี้ไม่
อืมอืม
work
อืม ใช่แล้วครับอ่ะนั่นเรื่องของบุรีรัมย์
อืม ครับ